พี่น้องมาเด้อนี่นะคะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นพี่น้องก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวรอบดึกพี่น้องมามาเบิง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  ป๊าดนี่ เนื้อหมูตุ๋นไป5 ชั่วโมงนะเพื่อน แซ่บเป็นแซ่บพี่น้องก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นรอบดึกนะคะ สูตร Bai Buriram พี่น้องมาเด้อมาเด้อ ไผบ่มาอดเด้นี่เห็นบ่แซ่บแซ่บ จวดจ้าดฟาดเบิ่มนะคะ ใส่ถั่วลิสงนะเพื่อน ถั่วลิสงตำเองเนี่ย ตำแบบบดๆพี่น้อง บ่ละเอียดนะเห็นบ่ ป๊าดดูน้ำ ว้าวเบิ่งเบิ่งเบิ่งเข้มข้นเข้มข้น แซ่บโพดโพมะม่วงมะแตงเบิ่งพี่น้องเนื้อหมูนี่ เนื้อหมูตุ๋นนุ่มๆนะคะ ละลายในลิ้นนั่นเพื่อนเห็นบ่ เนื้อหมูนุ่มมากนะคะ ร่อนจากกระดูกเลยนะ พี่น้องมาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่มีหยังกินนะคะ ตามมาตามมาพี่น้อง หมูตุ๋นนะนี่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูตุ๋นในต่างแดนพี่น้องตามมาเด้อใครอยากกินก็ได้